สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 อัปเดตประจำวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 อันดับ 20 วูฟแฮมตันมี 8 แต้ม อันดับ 19 เบิร์นลีย์มี 15 แต้ม อันดับ 18 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 23 แต้ม อันดับ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์มี 26 แต้ม อันดับ 16 ลีดส์ยูไนเต็ดมี 29 แต้ม อันดับ 15 ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 29 แต้ม อันดับ 14 ไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียนมี 31 แต้ม อันดับ 13 คริสตัลพาเลสมี 32 แต้ม อันดับ 12 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมี 33 แต้ม อันดับ 11 AFC บอร์นมัธมี 34 แต้ม อันดับ 10 ฟูแล่มมี 34 แต้ม อันดับ 9 ซันเดอร์แลนด์มี 36 แต้ม อันดับ 8 เอเวอร์ตันมี 37 แต้ม อันดับ 7 เบรนท์ฟอร์ดมี 39 แต้ม อันดับ 6 ลิเวอร์พูลมี 39 แต้ม อันดับ 5 เชลซีมี 43 แต้ม อันดับ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 44 แต้ม อันดับ 3 แอสตันวิลล่ามี 47 แต้ม อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 50 แต้ม อันดับ 1 อาร์เซนอลมี 56 แต้ม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ